อ้าวโยสวัสดีครับอยู่กับผมช่างสรรับจบที่ CG 0400 เลียบทางด่วนรามอินทรานะครับ กับงานตั้งศูนย์รถยนต์นะครับ บริการตั้งศูนย์รถยนต์ทุกชนิดนะครับ วันนี้ BM x3 ครับ รถกินซ้ายครับ ลูกค้าบอกรถกินซ้ายดูมุมล้อครับ เห็นไหมครับ ทำไมถึงกินซ้ายนะครับ อธิบายคร่าวๆเลยนะครับ โทข้างนี้เยอะ แหลกอยู่หน้านะครับ โทบวก 3.6 นะครับ ข้างนี้ 0.2 นะครับ ก็แสดงว่าพวงมาลัยเนี่ย มันเอียง เอียงขวาอยู่อย่างนี้ครับ นิดนึง เนี่ยครับ เวลารถวิ่งตรงมันจะอยู่ท่านี้ครับ center พวงมาลัยจะอยู่ท่านี้ พอเราจับให้มันตรงนะครับ ก็จะเหมือนเลี้ยวซ้ายนิดนึงครับ รถมันก็จะไปอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วมันคืออาการพวงมาลัยเอียงนะครับ เนี่ยครับของมุมโทนะครับ ตัวนี้ก็มีผลนะครับทำให้พวงมาลัยเอียงนะครับ จะเห็นได้ว่าตัวอื่นโอเคหมดนะครับ ยกเว้นมุมโทนะครับ ก็ชุดนี้จะแก้ไขแค่มุมโทนะครับ ครับผมฝากไว้ด้วยครับ ตามนั้นครับ
อันนี้ปรับตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเทสกันครับ
ก็ เทสเรียบร้อยนะครับ เสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับสำหรับ การปรับตั้งนะครับ แล้วก็รถอาการรถออกมาโอเคนะครับ ดีนะครับ ปล่อยมือได้นะครับ ก็มีบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะนะครับ ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนปล่อยแล้วไหลข้ามเลนไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ลูกค้าไปทดลองใช้นะครับ สำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับศูนย์ล้อนะครับ ก็ให้นำรถของท่านเข้ามาที่ CG 0400 ทุกสาขาได้เลยนะครับ หรือ เข้ามาหาช่างสรรับจบได้เลยนะครับ รับรองจบแน่นอน ตามนั้นครับ แล้วเจอกัน